อากาศดีพี่น้อง ทางขึ้นบ้านพ่อใหญ่ ทางเข้าบ้านพ่อใหญ่ นั่นบ้านโฮป มาผู้เดียวค่ะพี่น้อง อุ้ย อุ้ย เขาเจ้าขี่จักรยาน เฮ้ย ดีจังเลยเนาะ ว้าย มีปลาพี่น้อง ว้าย ปลาเยอะเลยน้อง โอ้โห ปลา ปลา อุ้ย มีแต่ตัวบักใหญ่พี่น้อง โอ้โห โอ้โห พี่น้องเห็นปลาบ่ น้ำใสคักใสแน่ โอ้โห ปลา พุ้น อุ้ย แต่เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง ถ้าบ่มีใบอนุญาต เฮาลงมาสอนบ่ได้เด้นี่นะ พี่น้องเอ้ย โอ้โห แม่นอยู่เด็ดเลยปลานี่ อันนี้ private condo โอ้โห หอมอาหารคัก private condo เด้นี่พี่น้อง นี่เห็นพ่อใหญ่บอกว่านี่แพงคักนี่ เพราะว่ามีแต่คนรวยเขาอยู่ 5-6 แสนดอล อันอยู่ อัน 5-6 แสน อันบ้านเขา บ่แม่น 5-6 แสนบาทเด้ 5-6 แสนบาทเขา อากาศดีดี ปลาหลายคักพี่น้อง คอนโดเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย private พวกอัน high class พวกไฮโซ คนมีเงินเขาอยู่ อันนั้นสถานีรถไฟ Bushaltestelle Flughafen no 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 Zugbahnhof นี่ค่ะ โอ้โห โอ้โห นี่เด้อพี่น้องปลา โอ้โห น้ำห้วยพี่น้องเอ้ย ห้วย อันนี้ห้วยติดบ้านผู้ใหญ่เด้นี่ ใส่แว่นตาพ่อใหญ่บ่ค่อยโอเคปานใด นี่ น้ำไหล น้องเอ้ย เบิ่งแน่น่ะ โอ้ บ้านเมืองเพิ่นพี่น้อง อันนี้คอนโดไพรเวท พวกคนรวยเขาเจ้าอยู่ มันเป็นตาอยู่อยู่นะ ดอกไม้พี่น้อง คิดฮอดบ้านนี่เนาะ ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่พี่น้อง เสียงน้ำไหลอึกอักอึกอักอยู่ มาเลาะผู้เดียว เอาผักอิหยังคือมาเขียวแท้ ฮัลโหล <laughs> นี่ Bahnhof Bahnhof นะพี่น้อง อันนี้คอนโด คอนโดเขาอยู่ อาจจะ แล้วคอนโดสองชั้นอย่างประมาณนี้ เฮ้ย หมากอีหยังนี่ <laughs> หมากอีหยังแหละพี่น้องนี่นะ เฮ้ย โอ้ย มีหมากอึอยู่หั่น เฮ้ย เขาจะปลูกหมากอึ มีหมากถั่ว หมากอึ ก็ว่าแล้วคือว่าหอม คือว่าดีแท้ สิมีคนลาวเฮา หรือว่าคนอีสาน หรือว่าคนอันไทยเฮานี่แหละ โอ้โห หมากอันนี้พี่น้อง มาหลายแท้ กินได้บ่นี่ หมากอีหยังแท้นี่นะ เออ หมากอีหยังแท้นี่ อุ้ย นก นกน้อยมากิน โอ้โห หลายคัก ผลไม้ บ่รู้ว่ามันกินได้บ่นี่นะ ให้นกกินอย่างเดียว อันนี้อันสถานีรถไฟ อันนี้สะพาน สะพานนะคะ นี่ค่ะ สะพานข้ามน้ำของเขาเจ้านี่เด้ เห็นบ่ สะพาน สะพาน มาผู้เดียว พ่อใหญ่ลาวบ่มานำข่อย อุ้ย ปลา อยู่หม่องนั้นมีปลาบ่ หลายอยู่ ปลาหลายอยู่ค่ะพี่น้อง มาผู้เดียว พ่อใหญ่ลาวมานำบ่ได้ กินกาแฟกับแม่อยู่ เฮ้ย นี่ค่ะ มื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดอาหาร ปูปลาเปอ หอมหุยๆ กอหน่อไม้ ทีนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นี่นะคะ สวัสดีค่ะ